ทยทิศท,ทางภาษาไทยอุต,ตรดิษฐ์ทิศเหนือต,ตะวันออก พัชชิมทิศตะว,วันตกอีชานโคลทิศตะว,วันออกเฉียงเหนืออุต,ตอรพัชชิมทิศตะว,วันตกเฉียงเหนือดักชินภูร์ทิศตะว,วันออกเฉียงใต้ ชชทิศตะวันตกเฉียงใต้าบายสายไดย้ขวาหามาร์ย์ชัแชนลก็สบสครเป็นกันนะบูเล่อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา